สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายนะคะ พี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ของช่องร้านเกจิมหาเวทนะ ก็อย่าลืมนะคะ เข้ามารับชมแล้วกด subscribe นะคะสำหรับช่องร้านเกจิมหาเวทให้น้องปาด้วยนะ แล้วอย่าลืมแตะที่กระดิ่งด้วยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สะดวกทางช่องทางของ Facebook Fanpage เนาะก็สามารถไปกดติดตามค่ะแฟนเพจของร้านเกจิมหาเวทได้เลย ก็ขอบพระคุณทุกช่องทางเลยที่ติดตามกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี Facebook ไลน์ นะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะทุกสื่อโซเชียลทั้งหลายก็ขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับวันนี้ค่ะนี่เลยด้านหน้าที่เห็นนี้รวยทรัพย์แสนล้านนะคะ เป็นเลทข้อมืออีกหนึ่งรุ่นนะคะ ของหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน สวยงามมากๆเลย สวยทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับงานนะคะเลทข้อมือของหลวงพ่อพัดนี่เลย เป็นรายการลุ้นเนื้อลุ้นโชคนะคะ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะคะ เป็นน้องปลาแกะออกมาแหละจากเมื่อกี้นี้แหละ แกะออกมาลุ้นออกมาได้เนื้อทองเหลืองลงยาแดงพื้นเขียวนะคะ ส่วนสายเนี่ยเขาเป็นสายอัลปาก้า รุ่นนี้นะคะหนักสี่บาทเนาะก็จะมีสายอัลปาก้าสายเงินนะคะ นี่ แล้วก็เป็นสาย อ่ะเขามีแค่นี้ มีสายเงินสายอัลปาก้า แล้วก็เป็นสายเอ่อทองเหลืองชุบน้ำทอง สวยงามนี่ ซูมกันชัดๆเลย สีสันสดใสสวยงามค่ะ ถือว่าเป็นเลทอีกหนึ่งรุ่นที่สวยนะคะ เลทรวยทรัพย์แสนล้าน ส่วนเลทของเสือเนาะ เลทเสือพยัคฆ์สยบไพลีนะคะ ก็ได้คิวเสกแล้วค่ะ กว่าจะได้คิวเสกเนาะ แต่ก็ไม่อนุญาตนะคะ ให้ท่านไหนนะไป เพราะว่ามาตรการของโควิดเนาะ save หลวงพ่อด้วย save ตัวเราเองด้วยนะคะ นี่ด้านหลังของเลทรวยทรัพย์แสนล้าน สวยงามมากๆเลย ก็มีโค้ดชัดเจนนะคะ มีโค้ดมีเลขนะคะ ชัดเจน ตอนนี้ก็รักษาสุขภาพกันทุกท่านนะคะ ก็เดี๋ยวจะต้องไปเสกพระเหมือนกัน ก็ต้อง ต้อง ต้อง save ตัวเองเหมือนกันนะคะ save หลวงพ่อด้วย ไม่งั้นเดี๋ยววัดโดนปิดอีก <laughs> เดี๋ยวจะไม่ได้เสกอีก นี่ ส่วนเลทนะคะ สายเลทรุ่นนี้นี่ อันนี้น้องปาแกะออกมาได้สายอัลปาก้านะ เป็นรายการที่สิบสองค่ะ สำหรับทองเหลืองลงยาแดงพื้นเขียว สายอัลปาก้า สวยงาม เดี๋ยวน้องปาจะทำคลิปรวมเลทให้นะคะ เพราะว่าความจริงเลทของวัดเนี่ย เอ่อ เลทของหลวงพ่อพัดเนี่ย น้องปามีหลายรุ่นมากเลย เดี๋ยวจะเอามารวม เพราะว่าคลิปวิดีโอของช่องร้านเกจิมหาเวทเยอะอยู่ พี่ๆหลากหลายท่านอาจจะดูกันไม่ครบเนาะ อืม แต่น้องปาก็จะพยายามจัดเป็น playlist หมวดหมู่ไว้อยู่แล้วนะคะ อ่า ก็รายการลุ้นเนื้อลุ้นโชค พี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อน้องปาได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ หก สาม หก หก สาม ห้า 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 สาม บางทีอาจจะติดสายอยู่ที่ไม่รับสายติดสายอยู่หรืออะไรยังไง แล้วก็ไล่ตอบแชทอยู่ ก็กำลังเคลียร์แชทเนื่องจากตอนที่อยู่โรงพยาบาลไม่ได้ตอบอะไรเลยนะคะ ก็ขอขอโทษขอประทานอภัยด้วยจริงๆเนาะอ่ารวยทรัพย์แสนล้านค่ะ สวยงามมากๆ เป็นอีกหนึ่งรุ่นถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านไหนชอบเลทนะคะ ของพร้อมส่งแล้วไปแกะลุ้นกันเอาเองเนาะขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ